เรียกว่าวันเสาร์ก็มาอยู่ที่บ้านนี่ในครัวบ้านๆเขา
ถ้าเราจะเลือกในถุงอะเอาแบบ
แม่ค้าตีมือ
เออเอามองเอา
เขาห้ามเลือกล้างน้ำยัง
ยังนี่
อ้าวไม่ล้างน้ำก่อนแล้วทำไมเขาเกลือเมื่อกี้คุยอย่างดีเลย
เออลืมเออลืม
เออ
ก็ล้างก่อนก็ได้ล้างได้อีกเนี่ย
เออ ความหวานจริงๆมันมาจากเห็ดนี่นะ
อืมแค่นั้นแหละพอดีแล้ว นัวนัว สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับเสาร์และอาทิตย์ สิบโมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยนะครับเรียกว่าวันเสาร์ก็มาอยู่ที่บ้านนี่ในครัวบ้านๆสวนๆแบบนี้แล้วก็มาเจอกับพี่ชัยนี่แหละครับคู่หูคู่หูคู่ครัวไม่ที่
แล้ววันนี้ทำอะไร
เออนึ่งเห็ดจิ้มแจ่วครับวันนี้เรียกว่าเตรียมเห็ดเอาไว้เลย
อ่า
แล้วก็เห็ดที่ชอบอ่ะท่านผู้ชมเลือกซื้อได้เลยแล้วเห็ดเนี่ยปรากฏว่าเราที่บ้านปลูกเห็ดเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็ดนี่ มาเริ่มเทิมอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมอันนี้อะ
อันนี้ตัดแล้วนะเนี่ย ตัดใหม่ๆเลย
ตัดใหม่อันนี้เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าใหญ่ๆแบบนี้เลย
แล้วมีที่ยังไม่ตัดไหมอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์สิเดี๋ยวอธิบายฟัง
อืมอธิบายเลยอ่ะ
แสดงว่าเรามีห้องที่ปลูกเห็ดเอง
อืม
พรมน้ำมีหัวเชื้อเองแต่ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะพาไปดูหน่อยเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยนี่แหละครับแล้วเราก็จะมาพบกันตลอดอยู่แล้วนะปรากฏว่าเราเด็ดมาหมดเลยหมดเพราะเราปลูกเล็กๆกินในครอบครัวเฉยๆ
อ่า อืม
มันเหลืออยู่แค่นี้เอง
เหลืออยู่ตอนหนึ่ง
ตอหนึ่ง <laughs> อุ้ยแต่ไม่น่าเชื่อนะไอ้ตอแบบนี้มันออกหลายรอบนะ
ใช่
ปลูกเอาไว้รดน้ำตลอดนะมันออกหลายรอบมากๆเลยทีนี้เรามาดูว่าของสดเนี่ยของสดนะกับของที่เราซื้อ
ยังมีเชื้ออยู่ ตลาด
ตลาดง่ายๆเลยเห็ดฟางซื้อกลมมาอย่างดีเลยถ้าวางนอกตู้เย็นนี่แป๊บเดียวเห็ดมันบานแล้วก็แตกเลยเลยนะอันนี้เห็นไหมครับจากตอเนี่ยสด ถ้าเราสะท้อนมองอย่างเงี้ยมันสะท้อนแสงเลยเคลือบเงาของตัวเห็ดเนี่ยไม่มีใครไปจับเขาไงเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยผิวนอกของผิวเห็ดเนี่ยก็จะเงาเลยแล้วก็จะกลมแบบนี้
ใช่
นะครับ
ถ้าทำเองนะ
อ่าปลูกเองนะถ้าปลูกเองนะหรือว่าเวลาไปซื้อให้เป็นแบบนี้ให้มากที่สุดที่เป็นไปได้แม้แต่ตัวด้านล่างของ เห็ดเนี่ย
ข้างหลังเห็ดนะ
ข้างหลังเห็ดเนี่ยเส้นเล็กๆๆกลีบเล็กๆๆเนี่ยถ้าเขาเด็ดแล้วโดนทับๆกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเฉาหมดแบบนี้มันลอยตัวแบบนี้มันไม่ทับกันเนี่ยมันเรียงเส้นสวยงามเลยถ้าจะมองใกล้ๆเส้นเห็ดด้านหลังเห็ดเนี่ยมันจะสวยงามเลย
ใช่ ส่วน
แล้วก็เงานั้นไปเลือกแบบนี้นะครับถึงจะได้เห็ดที่
ส่วนมาก
สดปิ๊ง
ส่วนมากมันอยู่ในถุงตลาดถ้าเราจะเลือกในถุงอะ เอาแบบ
เขา แม่ค้าตีมือ
เออเอามองเอามองเอาไงมองเอาถ้ามองมองในถุงอะถ้าถ้ามันมีเหงื่อออกเยอะๆในถุงอะแสดงว่ายังสดอยู่แต่ถ้าเหงื่อมันไม่มีเป็นไอน้ำอย่างนั้นอะ
เขาห้ามเลือก อ๋อ ดู อ่า อ่า อ๋อเพราะมัน อ่า
มันก็เป็นน้ำแล้วอย่างนั้นไม่ไหว
อ๋อไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว
ดังนั้นเราก็จะมีเห็ดสามอย่างนะนี่ โคนหลวงมาด้วย
อืม
เห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดเข็มเราจะมานึ่งเห็ดกันเวลานึ่งเห็ดเราก็จะเอาเห็ดพวกนี้ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนี่เขาเกลือก่อนนะ
ครับ
รู้สึกพูดง่ายฟังง่ายนะ
อืม
ตัดโคนนี่ สี่อ่า
ตัดโคนอย่างนี้นะ
ตัดโคนนะให้แยกจากนี้
อืม
เดี๋ยวเราเราน้ำไปฉี่
อันนี้ผ่าสี่นะ
yes มาทำไปนะ
อย่างนี้นะ
แล้วอันนี้ฮะ
ผ่าสี่อย่างนี้นะ
อ่า ผ่าให้ความหนาใกล้ๆกันนะนู้นอ่ะข้อสำคัญคือให้ความหนาใกล้ๆกันเวลาสุกเขาจะได้สุกพร้อมกัน
อย่างนี้นะ อืม
อ่าเราก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปใส่มากก็เผ็ดมากนะ
ใช่ก็
ใช่ไหม
ก็ใช่ดิ มันปกติธรรมชาติอยู่แล้ว
<laughs> เห็นไหมแล้วก็มีหอมมีกระเทียมนี่อันนี้คือเราจะ เราจะ ทำให้เขาสุกครับเหมือนกับเราไปย่างอ่ะ เราคั่วไปอย่างนี้นะ
เอาหมดไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาตำ
เอาหมดไหมล่ะ
นะเอาอะไรหมด
เห็ดอ่ะ
เห็ดไม่ต้องหมดมั้งเอาพอให้สังเขปเรากินสองคนน่ะ
อืมโอ้กินชิ้นเดียวก็หมดแล้ว พอแล้ว
อิ่มแล้วไงหรืออะไร
ใช่
อย่าลืมเข้าเกลือนะล้างน้ำหน่อยแล้วก็เอามาเข้าเกลือ อ่าอยู่ครัวสองคนก็แบ่งหน้าที่กันได้สบาย
อืม
หอมพริกกระเทียมเราทำแจ่วกันครับอันนี้ หลังถึงเราพร้อมแล้วเป็นไงมีดคมไหม
คม
คมนะเก็บนิ้วไว้นะ
อืม ก็คมนั่นแหละถึงได้ช้าไง
คมมันน่าจะเร็ว
เดี๋ยววะ
ไม่เร็วนะ
เดี๋ยวมันอืมเอามือเอาเอานิ้วไปก็อย่าประมาท
อืม เดี๋ยว เราก็คั่วให้สุกไปเรื่อยๆ
อืม อย่าประมาทกับมีด
พอแล้วมั้ง
อ๋อหมดแล้วนี่
หืม
หมดแล้วนี่
เดี๋ยวเขาได้ไหม
ได้เออเขาในนี้เหรอไม่มีกระมังเหรอ
อ้าว มีอยากได้ป่ะล่ะ
เออเอาดิ
ตักซะเต็มเลย
ก็ไม่บอกเนี่ยจะเขาวันนั้น อันนั้นแหละ
อ่า
แหมแล้วไอ้นี้หั่นไง
อันไหนอีกอ่ะ
เนี่ยตะไคร้หั่นนี้หรือหั่นท่อน
เออหั่นเก็บออกง่ายอ่ะ
เอาเถอะนี่ไงเก็บออกง่าย
อ่ะนี่เผื่อไว้
อืม
มันเหมือนกับจะแตกง่ายระวังหน่อยแล้วกัน
อืม
อ่ะใส่ทั้งใบเลย แจ่วที่เรากำลังจะทำเป็นแจ่วแบบอีสานที่เขาแบบคั่วหรือเอาไปย่างนะ
อืม
ใส่น้ำปลาร้าหน่อยแต่เราตัดปลาร้าออกซะหน่อยอันนี้เราชอบปลาร้าไหม
ปลาถ้ามีก็เอาได้
ได้ไหม
อืม
นี่ใส่เกลือไปยัง
ใส่ได้เลย
ล้างน้ำยัง
ยัง
หืม
ยังเนี่ย
อ้าวไม่ล้างน้ำก่อนแล้วทำไมเขาเกลือ เมื่อกี้คุยอย่างดีเลย
เออลืมเออลืม
เออ
ก็ล้างก่อนก็ได้ล้างได้อีกเนี่ย
เออเออ
ไอ้ไม้เกลือ
ไม่รู้ใส่เท่าไหร่แล้วมองไม่เห็นไง
อืม
ลูกพี่ใส่ไปขนาดไหนแล้ว
อ้าว เชื่อหวยเรื่องเหอะ มันต้องมีรสชาติ
เดี๋ยวเราเนี่ยนึ่งเลย
อืม
ทีนี้เตรียมนึ่งนึ่งแป๊บเดียวเห็ดเราอะแต่ว่า
เอายังอ่ะเอายังอ่ะจะนึ่งยังอ่ะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเราตำนี้ก่อนตำแจ่วเนี่ยแต่ไอ้แจ่วเนี่ยอยากจะได้เป็นชิ้นเป็นเส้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 นไม่ใช่ละเอียดเลยเอาละเราก็ทำให้หอมกระเทียม พริกจินดาพริกชี้ฟ้าเขียว
ให้มัน
สุกสุกในที่นี้ก็คือมีติดไหม้แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ
อืม ใช่
มีติดไหม้แบบนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าได้กลิ่นหอมแล้วคำว่าสุกนี่ก็คือพอได้ไหม้ประมาณสักแป๊บหนึ่งเนี่ยหอมเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีเป็นจากหอมแดงก็กลายเป็นสีขาวๆสีแดงก็จะจางลงไปหน่อยจากกระเทียมก็จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมมากขึ้นแล้วก็เป็นสีขาวขุ่นมากขึ้นนะ นี่
อันนี้ไม่ร้องเลยนะหอม
ฮะ ฮะ
เจอหอมคั่วเข้าไปไม่เห็นร้องเนี่ย
เออใส่เกลือนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อยลงไปได้กลิ่นหอมนะดม
หอม หอมเนี่ยดมแล้ว
ดมนะอ๋อมีเสียงเลยอ่ะนึ่ง
เปี้ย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 
สุกแล้วแบบนี้หรือถ้าใครกลัวแบบหอมใหญ่เกินกว่ากระเทียมแล้วมันไม่สุกก็หั่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเราใส่ลงไปเลยครับโอ้โหนี่ เป็นเมนูพื้นบ้านก็ได้นะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
โอเคอ่ะ ตามละแจ่วเรา โอ้โหควันขโมงเลย หอมพริกพวกนี้ได้ไฟเนี่ยหอมมากๆเลยอ่ะน้ำตาลมา
อ่า
ดูเห็ดไปด้วยนะ
อืม
เร่งไฟเลยนะน้ำตาลปี๊บครับนิดหน่อยจริงๆน้ำตาลเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เยอะมากเลยนะเขาเอาความเค็มนะออกเค็มๆหน่อย
ใช่
อ่า
เขาไม่เขาไม่ไม่นิยมหวาน
น้ำตาลน้ำปลา ฮะ
เขาไม่นิยมหวาน
เขาไม่ยมหวานนะเอาความหอมนะ
ใช่
ส่วนมากเขาจะใช้ความหอมนะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ ไม่ต้องใส่ได้นะครับแต่เผอิญเราไม่มีเขาเรียกอะไรเราไม่มี ไม่มีเอ่อปลาร้าอ่ารอนี่โอ้โห มองหานั่นแหละ
หืม
หาไม่เจอ
ก็ไม่เรียกนี่
อ่าน้ำปลาครับจริงๆก็น้ำปลาก็ มีกลิ่นความเป็นคาวหน่อยอ่ะโอเค เมื่อกี้เราใส่เกลือไปหน่อยแล้วด้วย จริงน้ำมะขามเนี่ยอยากจะให้น้ำมะขามสุก
อันนี้ยังไม่สุกอ่ะ
ยังไม่สุก
ก็เอาไปผัด
อันนี้วันพุธ
ยอม
เอาสุกหน่อยดีกว่า
เอาสุกสุกมันทั้งเม็ดนี่แล้ววะ
ผมอยากให้ได้น้ำมะขามแบบที่เขาสุกหน่อยให้ได้ได้โดนความร้อนฆ่าเชื้อซะหน่อย
อืมมัน
ก่อนที่จะใส่ลงไปในนี้
โอ้โหเห็ด
อ่าเรียบร้อย
เห็ดต้องวันศุกร์นุ่นเอาแล้ว
เอาเลย นี่เลยครับ
อือหือ มันหอม
หอมไหม
หอม
เลย
ไหนอะ เอาอะไรที่หนีบวะเนี่ย
มี
มีไหม
มี
ไหนไม่รู้ อย่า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  อย่า
เอาไปงั้นไปตำนู้น ตำนู้นตำนู้น ตำ ให้เข้ากัน
แหมแต่ละอย่าง
อืมปิดไฟนะปิดแล้วนะ
อืมปิดแล้วอันนี้ใส่อะไรไปบ้างแล้วหรือไม่ต้องใส่อะไรตำอย่างเดียว
ครบแล้วชิมเลยชิมเลยชิมเลย
นะอันนี้น้ำมะขามเปียกใส่แล้วเหรอ
ชิมหน่อย ใส่แล้วใส่แล้ว
ชิมเลยนะ
ชิมชิม เห็ดเนี่ยมันความหวานนะเห็ดใหม่เราเนี่ยนะ
อืม
มันหามหวานมากๆขาดอะไรเป็นไงอ่ะ
น้ำตาลหน่อย
ความหวานจริงๆมันมาจากเห็ดนี่นะ
อืม
อย่าไปใส่หวานเยอะนะ
อืม ไม่หวานหรอก
นี่ ฮะ
ไม่หวาน
หวานไหมไม่หวานเหรอ
อืมไม่หวานหรอก
เค็มอ่ะ
อืมมันออกมันจะออกเปรี้ยวไปหน่อย
เปรี้ยวไปเหรอ
อืมพอแล้วน้ำไอ้ไอ้มะนาวไม่ต้องละแค่นั้นแหละพอดีแล้ว นัวนัว
อืม
นะ
บางทีทำอาหารอร่อยแต่ จับรสไม่เป็นไง
เออ
ความหวานนี่เดี๋ยวเราไปเอาจากเห็ดนะเมื่อกี้น้ำตาลนิดเดียวจริงๆเพราะเราไม่ใส่ไอ้ปลาร้าไง
อืม ใช่ไม่เยอะนะ เสร็จแล้ว
นี่เลยอาหารพื้นบ้านเลยเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อืม
หอมไหม นี่เลยครับเห็ดนึ่งกับแจ่วครับเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านทำง่ายแล้วก็มีโปรตีนจากเห็ดแทนเนื้อสัตว์ได้เลยนี่มีน้ำปลาอย่างเดียวถ้าเป็นซีอิ๊วนะ
ใช่ อืม
เป็น plant based เป็นเมนูผักอย่างเดียวเลยอ้าวเดี๋ยวมาชิมกันครับ สุดยอด ดูรูปพุงเป็นไร
มันอยากกิน
เอาอยากกินนี่เห็ดนึ่งเห็ดนึ่งชิม
หอม ชิมสิ
ที่บอกเนี่ยอยากจะให้ชิมอันนี้
มันเริ่มเลยงับอีท่าไหนเนี่ย
เอาตักให้กระบนอีกเออวันหลังก็ตักเองแล้วกัน
อืมอันนี้แต่อันนี้ก็
ฮะ
อันนี้ใส่มือเลยนะช้อนไม่ไหวหรอก
นี่นี่ ตัวเห็ดมีรสชาติ
อืม
เพราะเราล้างเห็ดอย่าลืมนะไม่ใช่ไม่ใช่คลุกเกลือก่อนนะเมื่อกี้ไปแอบไปคลุกเกลือก่อนเนี่ยต้องล้างนิดหนึ่งเสด็จให้แห้งแล้วเอาเกลือเคล้าเคล้าตรงนั้นแล้วก็ใส่ใบที่เราอยากจะใส่ได้เลยแค่นี้ก็พอแล้วเฉพาะเห็ดอย่างเดียวเนี่ยหวานมาถึงแจ่วเรา
อืม อืม
แจ่วเราเนี่ยรสชาติเราออกมีเค็มนำ แล้วก็หวานหอมของเครื่องพริกหอมกระเทียมเนี่ย
เครื่องที่เราคั่วอืม
หอมมากๆใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ลงไปนี้ด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกหน่อยนะใส่ลงไปแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยตอนตอนตำเนี่ยใส่ลงไปก็
เดาะเข้าไปเลย
ชอบก็อร่อยแล้วครับข้าวเหนียวสักกระติกหนึ่ง
อืม
จิ้มไปนี่โปรตีนครบเลยนะ
ครบ
ครบเลยแต่ถ้าอยากจะต้องมีผักอื่นอีกที่จะนึ่งแล้วก็จิ้มกับแจ่วนี้ได้เหมือนกันนะครับทุกอย่างได้หมดเลยถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาเป็นซีอิ๊วก็ได้แล้วงดปลาร้าไปก็เป็นอาหารสุขภาพได้เหมือนกันเอาละเรียก
อืม
<coughs> เคยทำไม่ใช่เหรอพริกเห็ดอย่างเงี้ยเคยทำขายเนี่ย
น้ำ เคย
ท่านผู้ชมนี่กำลังจะทำอีกแล้ว อย่าลืมติดตามนะ น้ำพริกเห็ด
อืม
ใส่กระป๋องยอดเชฟไทยนะไอ้คนเนี้ยดูแขนโตไปข้างนี่
ใช่ กำลังกำลัง กำลังกำลัง
นี่กำลังจะใหญ่
แขนไหนอีกอะเอาแขนไหนอีกอะ
ฮะ ก็ไม่
มันโต
จะมาก็ทำแล้วแขนโตไปข้างตำน้ำพริก
ก็มันโตแล้วสองข้างแล้วเนี่ย
ก็เลย
อืม
โอเคเนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับน้ำพริกเห็ดยอดเชฟไทยนะครับกำลังจะเรียกว่ากำลังจะเปิดกระทะใหม่อืมอย่างนั้นดีกว่านะครับกับผู้เชี่ยวชาญ
ครับ เดี๋ยว อ่ะ
น้ำพริกของเราเอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้ว
ครับ
อยู่กับคนแก่ด้วยกันเนี่ยมันก็หมดเร็วอย่างนี้แหละก็เจอกันใหม่นะครับ
ให้นานๆหน่อยก็ได้
เสาร์อาทิตย์
จะไปหมดเร็วทำไมอ่ะ
ก็มีทั้งเสาร์วันอาทิตย์ไงวันอาทิตย์สิบโมงเช้านะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับผมพรุ่งนี้สิบโมงเช้าคนนี้ไปพบกันสัปดาห์หน้านู่นเลยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ